มาไว้ คลิปที่สองค่ะ เช้าวันที่ สามมีนาหกห้านะคะ คุณแม่พาเจ้าเหมียวสามทหารเสือเดินจงกรมเข้า รอบป่าดอยค่ะ งามจังเลยเก่งจังเลยลูกเดินจงกรมสร้างบารมีเพื่อหนีจากภูมิ เดรัจฉานนะคะ จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาในภพชาติต่อไป มาลุกมา ต้องเอาความดีนั่นแหละแลกเอาภูมิ มามา อย่าทวง อย่าทวงเวลา เร็วเร็ว เร็วเข้า อย่าถ่วงเวลาลูก มา ไป ลูกไป เดินจงกรมรอบป่าดอยเช้า ที่สามมีนาหกห้าค่ะ อีกสิบเจ็ดวันก็จะไปเขาค้อแล้วเด้อ ไปวันที่ยี่สิบมีนาหกห้าค่ะ กลับมายี่สิบสาม ไปลูกไป